ยูฟ่า147 เว็บพนันออนไลน์ที่ดีที่สุด มั่นคงที่สุด บริการฝากถอนรวดเร็ว มีทุกอย่างครบวงจร บอล หวย มวย สล็อต และอื่นๆอีกมากมาย โปรโมชั่นดี ค่าน้ำดี ไปสมัครเลย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ของผมทุกท่านด้วยกันนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมโกกากปอปรับเซียนนะครับผมในวันศุกร์ที่ 17 เมษายน 2563 แล้วกันนะครับผมวันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนมานิดนึงนะครับผมจากเสือมังกรวันนี้ขออนุญาตมาเป็นขยับมาเป็นบาคาร่านิดนึงนะครับก็มีหลายคนสอบถามมาว่า เอโกครับผมพาไปลุยบาคาร่ามั่งนะก็เลยวันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนมาเป็นบาคาร่าแล้วกันวันหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ว่าคอนเทนต์นี่ยังคงเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมบาคาร่าพารวยเหมือนเดิมพาบวกอยู่ที่บ้านวันละพันนะครับผมสำหรับโกกากปอปรับเซียนนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันสำหรับช่อง YouTube นะฮะผมฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ Channel ZKK นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดที่ลูกกระดิ่งด้วยแล้วกันเพื่อเป็นการสะดวกในการติดตามรับชมคลิปที่เราอัปเดตให้ทุกๆวันแล้วกันนะครับวันนี้สนใจมาเล่นด้วยกันกับโกนะครับผมสมัครเข้ามากันได้ที่ @ufa147.com นะครับผมอย่าลืมแล้วกัน @ufa147.com นะครับ ก็ อย่าลืมบอกแหล่งที่มาด้วยว่ามาจาก ZY แล้วกันนะครับมาวันนี้มาลุยกันนะครับผมกับบาคาร่าพารวยนะครับผมวันนี้ขอเป็นต่อเนื่องจากเสือมังกร EP ที่แล้วเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้อยู่ด้วยกันใน EP ที่ 4 เลยแล้วกันนะครับมาหมายแรกมาลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ อ่านจากโอ้โห ขอตามไปที่ player เลยกันนะฮะตอนนี้ player มายาวนะฮะ player มายาวนะฮะเป็นมังกรนะฮะ มาลุ้นกันนะครับผม ขอสวยๆนะจ๊ะขอสวยๆนะจ๊ะ ขอสวยๆมาก่อนเลยขอสวยๆมาก่อนเลยโอ้โห ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุ้นใบที่3กัน7แต้มเขา7แต้มมา6มา6มา ออก9ตัดเอ้ย เรียบร้อยนะครับผมนะครับมาแล้วนะครับนะดูเลยนะฮะสำหรับใครที่สมัครเข้ามาวันนี้นะครับผมรับสูตรบาคาร่าไปใช้ฟรีๆเลยนะฮะแต่วันนี้เนี่ยโกไม่ได้ใช้นะครับผมอ่านเขาไพ่อย่างเดียวนะฮะเพราะว่ามาไม่นานนะครับหาเงินอยู่ที่บ้านสบายๆนะครับบวกวันละพันเหมือนเดิมนะครับนะมาไม้ที่2นะครับผม ยังเทไปอยู่ที่ player เหมือนเดิมนะครับโอ้โห เมื่อกี้นี่ลุ้นเหลือเกินนะฮะคือถ้าบวก2ไม้นี่วันนี้พอเลยนะครับผมหาเงินวันละพันกับสภาพเศรษฐกิจสภาพสภาวะสังคมบ้านเมืองแบบนี้นะครับผม สบายๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมนะครับสนใจมาเล่นเว็บเดียวกันกับโกนะครับผม add เข้ามาที่นะครับผม @ufa147.com นะครับ add เข้ามาที่ @ufa147.com แล้วกันนะครับ มาเปิดมาสวยๆจ้า เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับผมก็ถือว่าวันนี้นี่มาไวไปไวนะครับผมตามเป้าแล้วนะครับก็บวกมาแล้วนะครับสำหรับ 1,000 บาทสำหรับวันนี้นะครับใครที่สนใจมาเล่นเว็บเดียวกันกับโกนะครับสมัครเข้ามาได้กันที่ @ufa147.com นะครับผมสมัครเข้ามาวันนี้ไม่มีขั้นต่ำนะครับผมมานะครับผมก็ฝากช่อง Channal ZKK ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สมัครเข้ามาวันนี้นะครับผมอย่าลืมแจ้งแหล่งที่มาด้วยนะครับว่ามาจาก ZY นะครับผมนะ นะครับแล้วก็มาเดี๋ยวโกเนี่ยจะพาไปบวกทุกวันเลยนะครับเรามีกลุ่มนำเล่นด้วยแล้วกันนะครับนะ มีกลุ่มนำเล่นด้วยนะครับนะบวกทุกวันแน่นอนนะครับถ้าเราไม่โลภมากนะครับนะอย่างวันนี้เนี่ยนะครับ2ไม้นะครับไม้ละ500บวกวันละ1,000พอแล้วนะครับยุคสมัยแบบนี้นะครับผมนะไม่ต้องไปคิดมากนะครับไม่ต้องไปเลือกมากนะครับผมวันนี้นะ นะวันนี้โกลาไปก่อนแล้วกันจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้บาคาร่าพารวย ตามเป้าเรียบร้อยนะครับนะ ไม้นี้ไม่ได้ลงไปนะฮะโอ้โห โอเคนะครับเขาไพ่ตัดไปอยู่ที่แบงเกอร์แล้วนะครับผมมาลาไปก่อนนะครับ หิวแล้วนะไปหาอะไรกินก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ